มาเนี่ยบรรยายยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ได้อาจารย์เดี๋ยวผมขอเวลานิดเดียวมันมีดราม่า
จ้า
รายการหิวแสงจ้ะ
เรื่อง เวลาเราตายหรือว่าเราจัดงานศพอะไรมันแพงกันไปทางอาจารย์เรียนมีความคิดเห็นบ้างครับ
จริงๆมันแล้วแต่คนอะเนาะคือใครจะจัดงานศพงานตายแบบไหนก็ได้มาแล้วแต่คนอะนะคือมาแล้วแต่ใครว่าใครจะจัดแบบไหนใครมีตังก็จัดไปใครไม่มีตังก็ไม่ต้องจัดก็ได้แต่คนปัญหาคือมันจะมานั่ง พูดกันอยู่ได้ว่ามันเป็นเงินของเขาก็ใช่เงินของมึงกูก็เข้าใจแต่ปัญหาคือมึงมายัดเยียดในแต่ละสังคมว่ามึงต้องทำแบบนี้อีป้าข้างบ้านนี่พวกสารแหน่เรื่องชาวบ้านมันชอบไปบอกคนนั้นต้องทำแบบนี้มึงงานคนตายพ่อแม่มึงเลี้ยงมึงมากตัญญูนี่พวกนี้ต้องเอากระสุนตีปากกันทีหนึ่งสันดานเสียชอบพยายามบังคับให้ชาวบ้านว่าต้องจัดแบบนี้จัดแบบนั้นตามความพอใจถ้ามึงอยากจัดมากนะมึงก็มาจ่ายเงินให้เขาสิแล้วก็บอกอยากจะจัดงานตามความพอใจมึงเอาเงินมากองแล้วก็จบกันไปก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นใครพอใจในการจัดงานศพแบบไหนก็จัดไปใครไม่อยากจัดก็ไม่ต้องจัดยัดเข้าเตาไปเลยก็ได้หรือจะดีที่สุดคือบริจาคให้โรงพยาบาลเอาไปใช้ในหน่วยการแพทย์หน่วยพยาบาลให้เขาเรียนรู้ลักษณะร่างกายอะไรแล้วเอาไปเรียนรู้เป็นประโยชน์กับพวกวงการแพทย์ต่อไปก็ทำได้ทั้งนั้นแล้วให้วงการแพทย์เนี่ยเขาเผากันไปเลยก็ได้แล้วแต่เรา
แต่ว่าถ้าจะตรงจะตายไงเราก็สามารถ จัดเท่าที่มีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อย่าไปเวอร์วังอะไรมากใช่ไหมอาจารย์
ใช่
แล้วเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปสัมมนาต่อไหม
ไม่เสร็จแล้วอันนี้รอถ่ายรูปอย่างเดียวมาเข้ารายการก่อนนี่แหละ
อ๋อ อาจารย์แล้วผมมันวันนี้ประเด็นเรื่องพระเจ้าอาจารย์ที่ได้ตามมาที่มีพระ ตุ้ยนุ้ยเนี่ยที่ไปสวิงกิ้งกันเนี่ยอาจารย์คิดเห็นยังไงบ้างครับ
พระสวิงกิ้งอะไร
จะมีสวิงกิ้งกันไงที่พระตุ้ยนุ้ยไงที่ชลบุรีไง
อ๋อเจ้าวาดเหรอ
ใช่เขาเรียกพระตุ้ยนุ้ยอาจารย์
อ๋อพระตุ้ยหนุ่ยทำไมนะ
เขาสวิงกิ้งกันเขาหลอกเด็กหลอกผู้หลอกนี่มาที่วัดกันนะ
อ่าฮะ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างอยากจะด่าไหม
ไม่ด่ากูด่ากูทัวร์ลงเยอะก็แล้วมึงไม่ต้องมาให้กูทัวร์กูลงเยอะแยะมากมาย แค่งานศพกูก็ปวดหัวกระบาลจะแย่จะเอาเรื่องพระมาให้กูอีก
ก็คิดถึงอยากให้อาจารย์มีงานอ่ะ เวลาอาจารย์ด่าแล้วมีความสุขอ่ะอาจารย์ถ้าสมมติถ้าจะแก้ปัญหาต้องแก้ยังไงอาจารย์
<laughs> คือสุดท้ายแล้วมัน
ปัญหา
เรื่องของระเบียบพระวินัยอย่างเงี้ยคณะสงฆ์ก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดคือบางทีคณะสงฆ์เนี่ยเข้าไปจัดการกันบ้างหรือเปล่าเข้าไปตรวจสอบกันบ้างหรือเปล่าว่าเนี่ยอย่างกรณีพระรูปเนี่ยคือพระตุ้ยนุ้ยเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไปทำเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปลงหน้าทองไปบูชาอะไรหัวอะไรหัวคูหัวอะไรของเขาที่เขาไปบูชากันมันไม่ใช่ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพระไม่ควรทำพิธีกรรมเหล่านี้แต่อาจารย์เห็นพระรูปนี้ก็ได้ยศตำแหน่งมาใครเป็นคนให้ทำไมไม่ดูว่าพระเหล่านี้ปฏิบัติตามหลักคำสอนจริงๆยศถาบรรดาศักดิ์แต่งตั้งกันเนี่ยในฐานะคณะสงฆ์นะอาจารย์ไม่อยากไปก้าวเรื่องกับตรงนี้แต่ควรจะดูสักนิดหนึ่งไหมว่าพระเหล่านี้เป็นพระที่ดีจริงไหมจริงๆมันสามารถตรวจสอบได้ไม่ยากหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันสามารถพินิจพิจารณาได้อย่างพระทำเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์อย่างเงี้ยด้านความงมงายไร้สาระไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดให้ไปเพื่อมรรคผลนิพพานแต่ไปทำสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาลงณหน้าทองนี่ทุกวันนี้ไม่ใช่ณหน้าทองนะเป็นณหน้าชากันไปทั้งประเทศและอีพวกที่ไปลงณหน้าทองกันเป็นยังไงล่ะพระปาราชิกไปลงหน้าพวกมึงกันนะเป็นไงล่ะรู้สึกกันมาหรือยังนี่แหละไม่ใช่ณหน้าทองและหน้าแห่กันหมดทั้งประเทศเนี่ย เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ดูไงว่าพระที่ปฏิบัติตามคำสอนเป็นยังไงพระที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอน เป็นยังไงอาจารย์เนี่ยพยายามสอนคนตลอดเวลาแต่คนก็หาว่าอาจารย์เนี่ยไปด่าพระล้มล้างศาสนาคิดจะล้มล้างคณะสงฆ์อาจารย์ไม่เคยทำเลยแต่อาจารย์พยายามชี้บอกว่าพระดีเป็นอย่างนี้สุปฏิปันโนเป็นอย่างนี้ปฏิบัติตามหลักคำสอนเป็นอย่างนี้พระที่ไม่ดีเป็นอย่างนี้พระที่ไม่ยืนตามหลักธรรมวินัยเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเวลามาทำเสร็จปุ๊บนึงเราก็เกิดปัญหาแล้วก็ด่าพระมาทีหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วก็กลับมาเป็นเรื่องเดิมๆเพราะเราไม่เรียนรู้จากบทเรียนที่เราเคยมีกันมา
ครับ โอเคอาจารย์ว่างๆอาจารย์มารายการนะอาจารย์นะ
ฮะ
ว่างๆอาจารย์ก็ อาจารย์ใจทางไหน
กูก็หายใจทางจมูกก็ไม่ใช่กูหายใจทางไหนล่ะ
จ้าอาจารย์ขอบคุณมากครับคิดถึงนะอาจารย์นะ
จ้าอนุโมทนาด้วยจ้า
โอเคขอบคุณมากครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มันก็ถูกอย่างที่อาจารย์บอกเราฟังไหมเนี่ย ฟังฟังว่าไง ฟังที่อาจารย์เบียร์พูดหมดเลย
ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปได้เลยครับอาจารย์